สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการใช้งาน Lib และ AppliCAD Menu นะคะ Lib นี้จะมีชื่อว่า Link Text นะคะประโยชน์ของ Lib ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการเชื่อมต่อ text ต่างๆนะคะ เช่นเราบอกว่าเรามี text เดิมอยู่แล้ว หรือว่าประโยคเดิมอยู่แล้ว แล้วเราอยากจะเชื่อมประโยคใหม่เข้าไปในประโยคเดิมนะคะ อันนี้เราก็สามารถทำงานได้ดังนี้เลยนะคะโดยวิธีการใช้งานให้เราคลิกเข้าไปที่ตัวคำสั่ง Link Text ก่อนนะจากนั้นไปที่ Setup นะคะแล้วก็พิมพ์ประโยคใหม่เข้าไปนะเมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากด Enter ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกที่ประโยคที่เราจะเชื่อมเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วให้กด Enter นะคะแล้วก็เลือกวางได้เลย ก็จะได้ประโยคเดิมนะคะบวกประโยคใหม่เข้าไปนะคะตัวนี้เราสามารถทำงานได้ในหน้า Layout ด้วยนะคะแล้วก็พิมพ์คลิกเข้าไปที่คำสั่งก่อนนะคะจากนั้นก็คลิกไปที่ประโยคนะคะเสร็จแล้วมันจะมีให้เลือกคำว่า Layout เนาะให้เราพิมพ์ L ลงไปนะคะจากนั้นกด Enter เขาถามว่าจะไปวางที่ Layout ไหนนะคะสมมุติเราจะวาง Layout หนึ่งเนาะแล้วก็พิมพ์หนึ่งแล้วก็ Enter ได้เลย แล้วก็ เลือกวางได้เลยนะ อันนี้ก็คือประโยคของตัว Lib นะคะที่ชื่อว่า Link Text นั่นเอง